<laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันโดนแล้วเนาะฮัลโหลเลหอเลเหามาสบายดี <laughs> Happy X X X Happy 888 <laughs> บ่ได้พ้อกันโดน ไม่ว่าง <laughs> ธุรกิจรัดตัว <laughs> มาเด้อกินข้าวด้วยกัน มีกาแฟด้วย หิวข้าวง่ายๆ <laughs> วันนี้มีอาหาร ข้าวแกงฮ่องกง <laughs> เอาเพื่อนๆดูข้าวแกงฮ่องกงอ่ะ35 เหรียญ35 เหรียญนี่เขามีน้ำแถมด้วยนะ30 มันเดี๋ยวเยส่ง เอาอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูว่ามันแซ่บไหม ข้าวกล้องคือบ้านเฮาเลยจ้ะเพื่อนๆ อ้าวช้อนไปไหนวะ น้ำมันเยิ้มเลยกูเอ้ย มันมีน้ำมัน มันจะเป็นหมูจ้ะเพื่อนๆ <laughs> Happy <laughs> เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู มันจะเป็นหมู มีช้อนสองอัน หมูผัดเขาเรียก ชีหยก มะเขือ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆเบิ่งว่าแซ่บไหมโอเคไหม เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดู ว่ามันใช้ได้ไหม หมูก็ไม่มีน้ำมันไม่อ้วนมาก เลือกเอา ใช้ได้อยู่ ก็จะจืดอ่ะเพื่อนๆ ใช้ได้ แต่มันจะแสบคือแบบบ้านเฮาบ่มันบ่แม่นเนาะ <laughs> Happy คือเก่าเหรอเพื่อนๆ <laughs> อ้าว ฮัลโหล จ้าหวัดดีจ้าหมาดำ เพื่อนโทรมา โอ้ไม่ว่างทำคลิปจ้าพักนี้ จ้าวุ่นวายเรื่องหัวใจอยู่ ไหนทั้งเรื่องงาน <laughs> ทุกอย่าง หายใจไม่ออก <laughs> จ้า อกหัก <laughs> โอเคค่ะทำคลิปอยู่นะ คิดถึงเพื่อนๆไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว กินข้าวอยู่กินข้าวกล้อง <laughs> เออ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวว่างสิโทรหา เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดงาน รีบไปทำงาน เพื่อนโทรหาเบาจังหน่อย <laughs> เพื่อนคิดถึง โอเค มาดามบ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่นะ เพื่อน ใช้ได้อยู่เพื่อนๆ โอ้ มันจะมีน้ำมันนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ก็กินไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่า ชอบซุปมะเขือ ชอบซุปมะเขือบานเท่า พาเพื่อนๆดูข้าวกล่อง กาแฟก็มียังไม่ได้กินกาแฟ กาแฟจากเพื่อนๆ <laughs> สูตรง่ายๆ สไตล์แฮปปี้ โหการการตานตานแฮปปี้ <laughs> การการตานตานคือง่ายๆ การการตานตานโห แจ้โหโหฉวยหวอฉวยพิน ตีเพียงสั่งฉุนแต่ แบบว่าพูดให้เพื่อนฮ่องกงฟังว่า อยู่บนโลกนี้ เนาะ <laughs> ง่ายๆ สไตล์แฮปปี้ <laughs> กินฮอดกินฮอด ภาษาฮ่องกงเนี่ยเขาเรียกไอ้อันเนี้ยหมูเนี่ยเขาเรียกจีผาเนี่ย จีผา ของไทยหมันหมู หมู หมู <laughs> จีผา จีผาอำ ในตลาดคือเก่าเพื่อน เห็น ใช่ คุยกันนานแล้ว คนเยอะ ในตลาดจ้ะเพื่อนๆคนในตลาดคนเยอะ <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมมาทำคลิปมานั่งกินของแล้วก็ทำคลิป <laughs> คนเยอะแยะผู้คน สะดวกสบายจ้ะเพื่อนๆ happy <laughs> ลุยต่อ กินไม่หมดนะเพื่อนๆ เขาให้เยอะมากเลยอ่ะ เราคนไทยเรากินแบบว่าเปลืองจะเปลืองแต่กลับหน่อย happy อ่ะกินข้าวบ่ค่อยเบิดนะจ๊ะเพื่อนๆ ทักทายเพื่อนๆเพราะว่า พักนี้ไม่มีแบบว่าไม่มีเวลาว่างทำคลิป ว่างก็อยากทำงานนะเพื่อนๆว่าง happy ก็อยากจะทำคลิปตั้งใจทำคลิปดีๆ <laughs> เนาะ แต่นี่ก็ มีอะไรก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ แบบว่าอีกแง่มุมในฮ่องกงนะ บ้านเมืองเพิ่นการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ บางทีก็กินข้าวแกงง่ายๆ กาแฟสักหน่อย <laughs> ฉัน ก็เป็นฉัน เป็นอย่างนี้ที่ฉันเป็น เป็นอย่างที่เห็น ไม่ได้เป็นเช่นใครๆ <laughs> happy ก็อยากให้เพื่อนๆ happy นะจ๊ะ มีความสุข happy มากๆทุกคนนะเพราะว่า happy ผังยาวหอยๆซ้ำๆ happy <laughs> ที่ได้ถ่าย happy happy ปาดปาดปาดให้มองหรือ happy happy x x x นี่อยาก happy happy เบิ่งแล้วมีความสุข happy จ้ะเพื่อนๆเนาะ กินไม่หมดเพื่อนๆ จะไปกินเป็นคนกินอาหารจีนอาหารพวกนี้ไม่ได้มันเลี่ยนมันอ้วน แต่ซื้อมาแล้วก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ว่าในอีกในแง่มุมหนึ่งจ้ะเพื่อนๆในฮ่องกงเนาะ เพราะว่ามันจะมันมาก มันจะมีน้ำมัน มันบ่คือบ่ มันไม่เหมือนซุปอะข้าวเหนียว คิดฮอดบ้าน จริงๆแล้วไม่ค่อยชอบกินอาหารจีนเท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆ แบบว่าเราเกิดยังไงเนาะ มันในสายเลือดจ้ะเพื่อนๆ กินไม่หมดอะเพื่อนๆ มันเยอะ อาหารมัน เหลือเต็มเดี๋ยวกินไม่หมด เสร็จของทราย มันเหนือ ขอโทษ <laughs> มันกินไม่หมด เราคนไทย เรากินอาหารที่แบบว่า มันแบบมันบ่ได้หลายจ้ะเพื่อนๆ แบบว่าถ้ามันส้มตำถ้าส้มตำนะ โอ้โหจัดเต็มเลยเนาะเพื่อนๆโทษ <laughs> Happy <laughs> จากกันด้วย <laughs> กาแฟ <laughs> Cheers สดชื่น <laughs> กาแฟวันนิดจิตแจ่มใสจ้ะเพื่อนๆ <laughs> Love love บ๊ายบาย